สวัสดีค่ะทุกคนดูสิคะดูคุณสายพินสิคะแกตื่นเต้นมากเลยค่ะ พาแกขึ้นไปบนยอดเขาไปชมทิวทัศน์ค่ะพอไปถึงยอดเขาเท่านั้นแกตรงไปที่หน้าผาเลยค่ะ
คุณเพนมาบ่อยไหมเนี่ยคุณ
ไม่จ้ะแต่หน้าร้อนนี่ขึ้นมาเก็บผักเก็บ อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี่เห็ดเยอะทีนี้คนเก็บเยอะ
อันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ยเขาเรียกอะไรคะเขาอะไรเนี่ย
อ่าสปิรานท็อปเปิล
ตีหลันทบเป็น
ใช่ อ่าคุณสายพินกับแฟนมาเยี่ยมนะคะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยแต่ก็ยังสวย
สวยค่ะสวย
จ้ะสวยสวย
confirm ว่าสวยค่ะ สตีนหลาทับเป็นใช่ไหมคุณเพน
สปิรัล สปิรัล อืม
ประเทศนอร์เวย์นะคะสปีรันนะคะทุกคนสวยงามค่ะสวยงาม นี่นะคะคุณเพนอยู่ตรงนี้ค่ะคุณเพนอยู่ตรงนี
<laughs> ถ่ายกัน
้ คุณเพนอยู่ตรงนี้
<laughs> ถ่ายกันถ่ายกัน
คุณเพนมา
<laughs> ถ่ายกัน ระวังนะคะระวังหินมันจะลื่น อ่า ว่าหินเปียก นะ Ja, fordi det kan være glatt fordi det er våt. เดินระวังนะคะคุณสายพิน เพราะว่าหินมันเปียกอ่ะมันอาจจะลื่นได้ ว้าย หินมันเปียกลื่นได้ เนี่ยพาคุณสายพินมา เดินตัวเองไม่กล้าเดินคุณสายพินเดินตุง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 ลง ข้างล่าง <laughs> เพราะว่ารองเท้ามันเป็นรองเท้ามันไม่ไม่ค่อยจะเกาะเท่าไหร่ เนี่ยค่ะพามาเดินนะคะ ทิวทัศน์สวยบรรยากาศดีมากเลยฝนไม่ตกนี่ก็ใช้ได้เลย อ่า อุ้ยฟ้าสวย อุ้ยดูฟ้าสิมันเป็นสีสีสีเหมือนสีม่วงๆมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนไอ้หนูลิส เป็นสีม่วงๆนะอุ้ยสวยงามมากเลย อย่างนี้ก็สวยดีเหมือนกันเนาะ เออ เหมือนเมฆหมอกอยู่ข้างล่าง สวยอีกแบบหนึ่ง
เคยใฝ่ฝันว่าจะได้มาใน ได้มาแล้วเด้อค่ะทุกคนได้มาแล้ว
อุ้ย เหมือนแสงเหนือเลย
ดีใจมาก
ดูก้อนเมฆสิคะ เหมือนแสงเหนือมันมัน
เคยคิดว่า
โผล่เข้ามา อ่ะคุณสายพินถ่ายใหญ่เลย แฟน
ใช่
แฟนก็ถ่ายเมีย เมียถ่ายผัวผัวถ่ายเมียเอา <laughs> ถ่ายกัน
ขอบ ขอบคุณคุณเพนนะคะ ขอบคุณคุณเพนค่ะ คุณเพนน่ะชีวิตเอ่อ ชีวิต
ชีวิตจริง
ชีวิตจริง
ช่องชีวิตจริงเมียฝรั่ง
ชีวิตจริงเมียฝรั่งนะคะ คุณเพน Channel ของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ข้างล่างอ่ะ มันจะ
โอ้ยอยู่ข้างล่างนู้น
ใช่ใช่ มันจะเป็นสำหรับคนเดิน อืม เป็นถนนคนเดินขับรถไม่ได้ มองเห็นด้วยเหรอ
ไม่ไม่ใช่อันนั้นไหมใช่ไหมนู่น
มัน ใช่หรือเปล่า มันเป็น
อู้สวยนะเนี่ยถ้าแดดออกคงจะแบบว้าวเลยเนาะ
เดินรอบเขาเลย ใช่ใช่มองไกลด้วยนะ
อืม เนี่ยเห็นไหมคุณเพนถ่ายสวยค่ะ
มันเป็นสีม่วงนะ มันเหมือนกับแสงเหนือ
อืม อืม
เนี่ย เนี่ย มันเป็นเหมือนแสงเหนือ เนี่ยมันเป็นสีม่วงๆอืมเนี่ยมันเป็นสีม่วงๆแปลกนะ
อืม
คล้ายๆแสงเหนือเลย
อืมสวยค่ะสวย
สวยอืม
สวยมาก สวัสดีนะคะทุกคน
คุณสายพินมาเที่ยว ดีใจมากเลย ได้พามาที่เขา
มา เมื่อคืนนี่ก็ไปอันสเดลเฮลเลยเมื่อคืน
<laughs>
แว่นตาหายสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีนะคะทุกคน ช่องเมียฝรั่งชีวิตจริงนะคะ love love <laughs> คุณสายพินแกมีพลังเยอะมากเลยนะ เออแกเหมือนเด็กวัยรุ่น
ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วนี่
ตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว
ของแท้ของแท้
ของแท้ใช่
อืม
มีแต่คนรู้จักนะ ดาราเรา ทุกคนรู้จัก เออ <laughs> เนี่ย
อุ้ยเนี่ยเริ่มสว่างแล้วคุณเพน
สวยงาม ใช่ใช่อู้ดูดูฟ้าตรงเนี้ยเนี่ยคุณสายพินดูดู
เริ่มสว่างแล้ว
บักรุนดูก้อนเมฆโอ้ยเนอะสวยนะ
มาเด้อทุกคนมาเที่ยวเด้อมาเด้อ
สวยแปลก จ้ะ สวยมากเลย ทุกคนก็จะต้องมาที่นี่นะสวยๆเออ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
สวยมากเลย
ได้มาแล้วโนเวย์
<laughs> ขับรถมาได้ นี่เขาก็ขับรถมา
ใช่
<laughs> คนเขามาถ่ายเอาทิวทัศน์สวยเหมือนกันนะ
อุ้ยอยากยืนนะอืม อืม
สวยมากเลยอ่ะ เนี่ย ก้อนเมฆอย่างนี้มันก็สวยเหมือนกัน อืม สปีราง
เราไปไต่เขานะคะทุกคน
จ้ะไต่เขาไต่เขา
ไต่เขา
ตอนนี้กำลัง ว้าว ตกใจหมดเลย <laughs> เอ้ยไม่ใช่เอ้ย เนี่ย เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเราส่องเราเราก็จะมองไม่เอ่อมองไม่เห็นทาง
โอ้ my god
มันในป่าในป่า <laughs> คุณสายเป็นกลัว ตัวทากแต่มันก็ตัวใหญ่นะมันน่าเกลียดมากเลยนะ
โอ้ ย
มันขยะแขยงมากเลยนะ
เออมันมันบริยานหรือมันยามันหยังอ่ะโอ้พูดไม่ถูกละ
มันขี้เดียด
อีสานออกมาลด
เออมันขี้เดียด <laughs>
อีสานเช็ดเล่นเลยถ้ากลัวน่ะ
เออ เนี่ยเดินก็ต้องระวัง
มาเด้อไปเที่ยวเขาน้ำกัน เออจะไปไต่เขาไต่เขา
ใต้เขา อืม
มาหาคุณเพชรอ้า
อ้าว
อ้า จะรอดไหมเนี่ยคุณเพชรอีกไกลไหมเนี่ย
ยิ่ง ยิ่งฝนตกมันก็ยิ่งออกไอ้ตัวทากเนี่ยมันเหมือนไส้เดือนนั่นแหละไส้เดือนนี่มันก็ชอบฝน
อีกไกลไหมเนี่ยเรา
ลงไปเรื่อยๆ
มือเย็นแล้วเนี่ย เย็นหมดละ
<laughs> เดินไปเรื่อย